ต้มน้ำร้อนค่ะ แล้วก็จะเอาเส้นมาใส่ อันนี้ จะแบ่งครึ่งหนึ่งค่ะ ต้มแป๊บเดียว ต้มแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้กินละค่ะ เออ เดี๋ยว Wilaiguy จะกินอันนี้กับ โอ้ ของกินเยอะ ไม่รู้จะกินอะไรก่อนดีเลยค่ะ ใส่กระเทียม อาหารโปรดก็คือนี่นะคะ อาหารโปรดก็คือ ส้มตำ ต้องได้กินค่ะ Wilaiguy กลับเมืองไทย Wilaiguy ก็กินตลอดนะคะ กินทุกวัน บางคนจะบอกว่าเออไม่มีเมนูอื่นเหรอ ก็มีค่ะเมนูอื่นแต่ ก็กินอันนี้ กินเธอเดียวก็แล้วเลย อย่างอื่นก็คือเป็นอาหารแบบ รอบสองรอบสามไปสันนะคะ อ้วนละ ช่วงนี้รู้สึกจะ อ้วนพุงออก ไม่ได้ทำงาน ถ้ากินแล้วบ่ได้ทำงานก็จะปะประมาณนี้นะคะ เห็นบ่ กล้อง โอ้ น่าจะพอแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน พอละ นี่ค่ะ เทใส่นี้เลย อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เห็นบ่ เปิดน้ำเย็นใส่ แล้ว นี่ก็มาตำถั่ว เอา ลืมไอ้มะเขือเทศไม่เป็นไร มะเขือเทศนี่ ตำ แป๊บเดียว อืม น้ำตาล ใส่เยอะแซ่บเยอะใส่น้อยแซ่บน้อย เดี๋ยวจะต้องไปซื้อผงชูรสด้วยแล้วค่ะผงชูรสหมด มีดก็บ่เข้า บ่ได้พ้นมีด มาค่ะทุกคนเสร็จแล้ว ตำถั่ว ญาติ ใช้มือนะคะ มันจะสิยิบง่ายๆเนาะค่ะ นี่ อืมเส้นขนมจีนนี่ยาวมาก เผ็ดอยู่นะเนี่ย เราจะบอกว่าหิวจนสั่น คือหมวนบ่ได้คือชาวบ้านเขาเนาะ สั่นเลยค่ะ อือหือ ไป เดี๋ยวไปทานต่อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย